แต่ห้ามวิ่งไปนู่นนะห้ามวิ่งเหมือน เก้าอี้ดนตรีให้อยู่ในวงนี้เท่านั้น นะ เข้าใจไหม เราจะเปิดเพลง ดีเจเตรียมเพลงไว้ เปิดเพลงหยุดเมื่อไหร่ค่อยหยุดกระทืบเดี๋ยวมาดูกัน ใช่ครับ สีส้มเนี่ย สีส้มลีลาเขาเยอะแต่แพ้ทุกทีอ่ะ แต่ยกยังไงก็ได้ครับรักษาลูกโป่งไว้
รักษาไม่ให้ใครมาเหยียบของเรา
อ้าวพร้อม อย่าออกนอกบริเวณเก้าอี้ นะครับถ้าได้ยินสัญญาณ ยันได้เลยเอาทั้งหมดขวาหัน ไม่แนวนี้ เอางงสีส้มงงจะ ไปเมนเนี่ยเหยียบ เดินไปเรื่อยๆเพลงหยุดแล้ว แล้วได้
ถ้าเพลงหยุดกระทืบ
อยู่ในวงเก้าอี้ดีเจ
ฟังเพลงถ้าเพลงหยุดเริ่มเลย
เพลงหยุดถึงจะกระทืบกันนะ
เราจะทำลายล้าง
หนึ่ง สองไป
หลุด
เอา โยนเอาลูกเวงลูกเวงเอาลูกเวง โยน ยืนไว้ยืน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คนไหนหมดแล้ว คนไหนลูกโป่งไม่ดี บนปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับ ไม่ได้เลย
เอายังเหลือเนี่ย
ยืนไว้ก่อนเหลือลูกหนึ่งก็ได้เหลือลูกหนึ่งโดนยากก็นั่นแหละย่าไม่อยู่เหลือตะปูอย่างเดียว
เก่ง
เตรียม เอายางขาดเอาผูกเอาลูกโป่งให้เหลือลูกอ่ะ เอายางเปลี่ยน
เฮ้ยกูอยู่สองลูกอ้าวหายไปลูกแล้ว
เอายางมา
อ้าว
โอ้โหเหยียบยางขาดอ่ะ เหยียบลูกโป่งเพื่อนขาดเลยยาง
ไม่ใช้แล้ว
ลูกโป่งเก็บไว้อย่างดี เอายางโอ้สีฟ้านี่มัวเต้นอย่างเดียวทำไมเต้นเก่ง ยาทิมแตกใส่หัวแมวเลย ไปยืนตรงนู้นดิสีฟ้าอย่าโกงกันดิโกงเก้าอี้ดนตรีไม่พอมาโกงไอ้นี่ สีเขียวชอบใจสีเขียวชอบใจ โอ้นี่น้ำตาลยังเหลือสอง ม่วงเหลือหนึ่งเอาไว้ข้อเท้าครับไว้ข้อเท้า ห้ามเอาไว้สูงเดี๋ยวเพื่อนกระทืบหัวเข่าพัง
กระชับพื้นที่หน่อยนะคะเพราะว่าตะกี้เหมือนก็จะออก
ครับอย่าออกอย่าออกนอกอย่า เขียวนี่ลูกกระโปรงหายไปหนึ่ง เหลือหนึ่งอ้าว เป็นทองแดง อ้าวขวาหันดีเจ เลยเปิดเพลง
ยังฟังเพลง ฟังเพลงเต้นไปก่อนเต้นไปก่อนเต้นไปเต้นไปฟังเพลงหยุด ฟังเพลงหยุดกระทืบ
เอาเหยียบเหยียบ เออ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 เหยียบเหยียบเออ เออเออเออเอามันเอาไว้ยิ่งกว่าป๋าโป่งอีกเว้ย ป๋าโป่งว่ามันแล้วนายนี่มันกว่าแล้วก็โดดไปกิ้วเลยเออเออเอาเหยียบเอาตรงนี้ เอายืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ ยืนไว้เอาแล้ววะเอาแล้ววะสีแดงออกหมดลูกกระโปรงแตก
มีบางคนวิ่งหนี
เคลียร์เคลียร์ เอา
มีบางคนวิ่งหนีนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โห เช็คก่อน อ้าวได้ สีฟ้า เหลืออันหนึ่งใช่ไหมเอายางขาดยางขาด เปลี่ยนยางเอาแล้วเหนื่อย เก้าอี้ดนตรีว่าเหนื่อยลูกกระโปรงเหนื่อยกว่าหายใจลึกๆโอ้โหสีส้มเอาต่อไปสีส้มหน่อยครับ สีส้มรักษาไว้สองลูก
ออกนอกวง
นอกนั้นทองแดงเหลือคนละลูก เหนื่อย
เก่งก็ขามึงหลุดแน่
อยู่ในเก้าอี้อยู่ในเก้าอี้ครับ สีส้มไม่ดีเก๋าหนวดใหญ่เลยไหม เหงื่อออกดีเจเอาขวาหัน ฟังเพลงก่อนหยุดแล้วค่อยกระทืบ เริ่ม
ยังไม่เหยียบยังไม่เหยียบยังไม่เหยียบ
เอาเหยียบเหยียบเอา มัวไปดูลูกโป่งคนเดินเนาะ อย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวงอย่าออกนอกวง เอาหยุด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  เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ล้ม ล้มล้มล้มแล้วไม่รักษาลูกกระโปรงไว้แตกหมดเลย ไปพักผ่อนเก้าอี้
โอ้ ล้มแล้วเหยียบซ้ำ
อ้าวนี่ อ้าว ผ้าอนามัยใครร่วงอ่ะ อ๋อไม่ใช่เลย
พยาบาลสนาม
อ้าวไป
มารับเพื่อนไปหน่อย
ถึงจะล้มแต่เราต้องรักษาให้ดีนี่ทำเป็นอ้าขาทำเป็นดิ้นเขาก็เหยียบ ยอมไปที่ชอบที่ชอบเลยเข้าเต็นท์ เอาแล้วเขียวเขียวสองม่วงหนึ่ง เอาแล้ว เป็นไง รู้สึกเป็นไงครับ
ตื่นเต้นครับ
รู้สึกเป็นไงครับ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
เอาไม่ไหว ไม่สีม่วงบอกเสียว รู้สึกเสียว
2-1
อ้าว ไม่ต้องเต้นมากเหนื่อยแล้วเดิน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 เข้าตามจังหวะเพลงหยุดแล้วก็เหยียบ เอาแล้วส่งซิกมา ไม่ได้นะ เดี๋ยวเรากระทึกไปยาวลูกโป่งเราแตกอด อ้าวเตรียม ดีเจลุย
จ้องแล้วจ้องแล้ว จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้วไม่รอดไม่รอด
เอาดิ เอาดิแล้วแต่เทคนิคแล้วแต่พาณิชย์แล้วแต่เทคนิค เดี๋ยวให้ออกนอกวงแพ้ฟาว อ้าวพ่อ ชนะเลิศเป็นของสีเขียว รองชนะเลิศสีเขียวที่สามสีม่วงนะ เราโดนลุม 2-1เราได้เก้าอี้ดนตรีไม่เป็นไร โอ้